เพิ่งเลิกซ้อมเหรอ
ใช่เขาเพิ่งสักพักแล้ว น่ากลัวมากอะเมื่อกี้ไม่ใช้ฟิลเตอร์
อยู่บ้านเนาะ
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านมาได้ อยู่บ้านเหมือนกัน
อยู่บ้านเหมือนกันเจอได้
อยู่บ้านไง นี่กับอยู่บ้านนะ ตัวมาบ้านเขาสิเขาก็เปิดบ้านรอแล้ว
ตัว ตัวไปบ้านอีหมีกันดีกว่าเรา
หรอ ไปบ้านที่หมีดีกว่า ไปบ้านที่หมีหลัง ไม่หลังไม่เดี๋ยวไปหาที่บ้าน
มาเร็วเปิดบ้านรอแล้วห้องไม่ล็อกด้วยนะ
หมีอยู่กับใครอยู่กับหนุ่มตุรกีหรือเปล่า
อะไรนะพี่วาน
อยู่กับหนุ่มตุรกีหรือเปล่า
เอ๊ะ
อุ้ย หนุ่มมาเคาะห้องทุกวันเลยหยอกหยอก
เนี่ย เราอะ
หยอกหยอก หยอกหยอก
อีหมีไม่รู้มันไปซ้อมหรือมันไปเที่ยวเห็นมันไปเที่ยวทุกวัน
เที่ยวไหน ไป เพิ่งไปมาวันเดียวแล้ววันอาทิตย์ ทำตัวแบบเอ้ยเป็นคนตุรกีไง สาวตุรกี
ทำถูกแล้ว